เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ปี 2005 ครับ Chevrolet ออพตร้ารถบ้านเดิมๆสภาพดี ในราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดี มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยนะครับ ภายในสภาพดีเช่นกันเดิมๆครับ เบาะไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เกียร์ธรรมดาเข้าดี รถเดิมๆครับ รถมือเดียวครับคันนี้มือเดียว 39,000 บาทนั่นเอง คุ้มๆครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เครื่อง Ecotec ครับ ประหยัดน้ำมันมาก เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ สะอาด ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้ครับ เจ้าของเช็คอินที่สามพราน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ